Del Figlio all'umanità debole e peccatrice.
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรง กระตุ้นคริสตชนให้ดำเนินชีวิต ในมหา
Ci ha donato suo Figlio a noi,
พรตดังผู้ ที่มุ่งไปยังแสง สว่างของพระคริสต์
a tutti noi.
ในการนำสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าวเมื่อเที่ยงวันอาทิตย์ที่ 14 มีนาคมซึ่งเป็นสัปดาห์ที่ 4 ในเทศกาลมหาพรตสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงนำสัตบุรุษพิจารณาถึงเอกลักษณ์ของพระเยซูเจ้าและทรงกระตุ้นคริสตชนให้รับแสงสว่างของพระองค์เพื่อเปิดจิตใจเราให้รับความรักของพระเจ้า
Cari fratelli e sorelle,
โอกาสที่พระศาสนจักรฉลอง
in questa quarta domenica di Quaresima,
วันอาทิตย์แห่งความชื่นชมยินดีสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเชื้อเชิญคริสต
la liturgia eucaristica inizia con questo invito:
ชนให้เข้าใกล้แสงสว่างของพระคริสต์และทูลขอการให้อภัยจากพระองค์โดยก่อนทรงนำสวด
rallegrati Gerusalemme.
ทูตสวรรค์
E qual è il motivo di questa gioia?
แจ้งข่าวพระองค์ทรงนำสัตบุรุษพิจารณาว่า
Piena Quaresima.
เพราะเหตุใดวันอาทิตย์สัปดาห์ที่
Qual è il motivo di questa gioia?
4 ในเทศกาลมหาพรตนี้เราจึงต้องมี ความชื่นชม
Ce lo dice il Vangelo di oggi.
ยินดีกันพ ระองค์ตรัสว่า
Dio ha tanto amato il mondo da dare il Figlio
เหตุผลนั้นได้ระบุไว้ ในพระวรสารของนักบุญยอห์นบทที่ 3 ข้อ
unigenito,
16 แล้ว
perché chiunque crede in Lui non vada perduto,
คือ เพราะพระเจ้า ทรงรักโลกอย่างมาก จึงประทานพระ
ma abbia la vita eterna.
บุตร เพียงพระองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่มีความเชื่อในพระบุตรจะไม่พินาศแต่จะมีชีวิตนิรันดร
Questo gioioso messaggio è il cuore della fede cristiana.
สารที่น่าชื่นชมยินดีนี้คือหัวใจสำคัญของความเชื่อคริสต
L'amore di Dio ha trovato il vertice
ชน ความรักของพระเจ้าบรรลุสู่จุดสูงสุดในของประทานจากพระบุตรของพระองค์ที่
nel dono del Figlio all'umanità debole e peccatrice.
ทรงมีต่อมนุษย์ผู้อ่อนแอและ มีบาป
Ci ha donato suo Figlio a noi, a tutti noi.
ในพระวรสารนิโคเดมัสมาหาพระเยซู
È quanto appare dal dialogo notturno tra Gesù e Nicodemo, di cui la stessa pagina evangelica
เจ้าตอนกลางคืนเพื่อทูลถามเกี่ยวกับ เอกลักษณ์ของพระองค์ พระเยซูเจ้าจึงทรงท้าทายความคาดหวังของเขาด้วยการนำเสนอพระองค์ใน3รูปแบบ
descrive una parte. Nicodemo, come ogni membro del popolo di Israele,
รูปแบบแรกพระองค์คือบุตรแห่งมนุษย์ผู้ได้รับการเทิดทูนบนไม้กางเขน
attendeva il Messia, identificandolo in un uomo forte
รูปแบบที่สองคือ พระบุตรของ
che avrebbe giudicato il mondo con potenza.
พระเจ้า ถูกส่งเข้ามาในโลกเพื่อช่วยให้รอด และ รูปแบบที่สามพระองค์ทรงเป็น
Quello del Figlio di Dio,
ความสว่างซึ่งจะแยกแยะความแตกต่างของผู้
mandato nel mondo per la salvezza, è quello della luce
ที่ปฏิบัติตามความจริงออกจากผู้ที่
che distingue
ปฏิบัติตามความเท็จ
chi segue la verità da chi segue la menzogna.
ให้เรามาพิจารณารูปแบบแรกของพระเยซูเจ้ากันก่อน
Vediamo,
ซึ่งรูปแบบแรกนี้ทำให้เรา
Gesù si presenta anzitutto il Figlio dell'uomo.
นึกไปถึงงูที่โมเสสชูขึ้นในถิ่นทุรกันดารเพื่อช่วยประชาชนให้รอดพ้นจาก
Il testo allude al racconto del serpente di bronzo
ความตายอันเนื่องมาจากถูกงูกัด
che, per volere di Dio,
ในทำนองเดียวกัน
fu innalzato da Mosè
พระเยซูเจ้าก็ทรงถูกยกขึ้นบนไม้กางเขน
nel deserto quando il popolo era stato attaccato dai serpenti velenosi.
และผู้ที่เชื่อในพระองค์ก็หายจากบาปและกลับมี ชีวิต
Qui veniva morso E guardava il serpente di bronzo, guariva.
รูปแบบที่สองนั่นก็คือพระองค์ทรงเป็นพระบุตร
Analogamente Gesù è stato innalzato sulla croce.
ของพระเจ้า
Dice il Vangelo,
เป็นการเน้นให้เห็นถึง พระบุตรแต่
la luce è venuta nel mondo,
พระองค์เดียวของพระองค์ที่ ทรงประทานมา
ma gli uomini hanno amato più le tenebre che la luce.
เพื่อไถ่กู้มนุษยชาติ พระเจ้าทรงปรารถนาใน ความรอดตลอดนิรันดรของเรา
La venuta di Gesù nel mondo
และพระภารกิจของพระเยซูเจ้าก็เป็นหนึ่งในความรอดสำหรับเรา
provoca una scelta. Chi sceglie le tenebre va incontro a un giudizio di condanna.
ทุกคน และรูปแบบที่สาม พระเยซูเจ้ายังทรงพรรณนาพระองค์เองกับนิโคเดมัสด้วยว่าพระองค์ทรงเป็นองค์แห่งความสว่างซึ่งอยู่ตรงข้ามกับความมืด
Chi sceglie la luce avrà un giudizio di salvezza. Il giudizio sempre è la conseguenza
การเสด็จมาในโลกของพระเยซู
della scelta libera di ciascuno di noi.
เจ้านำไป สู่ การเลือก
Chi pratica il male cerca le tenebre.
ผู้ใดเลือกความมืด ผู้นั้นจะต้องเผชิญกับการพิพากษาลงโทษ
Il male sempre si nasconde,
แต่ผู้ใดก็ตามที่เลือกความสว่างเขาจะได้รับการพิพากษาให้รอด
si copre. Chi fa la verità, cioè
การพิพากษาเป็นผลมาจากการเลือกแบบอิสระของเราเอง
pratica il bene, viene alla luce, illumina
ผู้ที่ ประพฤติชั่วเขาจะพบแต่ความมืดมิด
i cammini della vita. Chi cammina nella luce,
แต่ผู้ใดก็ตามที่แสวงหาความจริงปฏิบัติแต่สิ่งที่
chi si avvicina alla luce,
ดีงามเขาก็จะ
non può
ได้รับความสว่าง
fare altro che buone opere. La luce ci porta a fare delle buone opere.
จากนั้นพระองค์จึงทรงกระตุ้นคริสตชนให้ดำเนิน
E quando
ชีวิตในหนทางมหา
siamo chiamati a fare con più impegno durante la Quaresima?
พรตดั่งผู้ที่มุ่งไปยังแสงสว่างของพระคริสต์
Accogliere la luce nella nostra coscienza
เราได้รับการ เรียกร้องให้รับความสว่างเข้าสู่ มโนสำนึกของเรา
per aprire i nostri cuori all'amore infinito di Dio,
เพื่อเปิดจิตใจ เราให้รับความรักอันไม่สิ้นสุดของพระเจ้า
alla sua misericordia piena di tenerezza
รับพระเมตตาของพระองค์ที่
e di bontà, al suo perdono.
เปี่ยมไปด้วยความอ่อนโยนและความดีงาม
Non dimenticatevi che Dio perdona sempre,
แล้ว ทรงสรุปว่า พระเจ้าทรงให้อภัยบาปของเราเสมอเมื่อเราทูลขอ
sempre,
ต่อพระองค์
se noi con umiltà chiediamo il perdono.
จากนั้นพระองค์จึงทรงภาวนาวรขอพระ
E potremo rallegrarci nel perdono di Dio
แม่มารีโปรดประทานความกล้า
che rigenera nella vita.
หาญให้เรา เพื่อที่เราจะยอมให้พระเยซูเจ้า
Maria Santissima ci aiuti a non avere paura di lasciarci mettere in crisi da Gesù.
โยนเราเข้า สู่วิกฤต ซึ่งวิกฤตที่ ว่านี้เป็นผล ดีต่อการรักษาเรา เพื่อความชื่นชมยินดี
È una crisi salutare
ของ เราจะได้เปี่ยมล้น
per la nostra guarigione, perché la nostra gioia sia piena. Anche a voi ragazzi dell'Immacolata.